พระนัดดาในรัชกาลที่ 4 พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นอดิศรอุดมศักดิ์ พระนามเดิม หม่อมเจ้าอลงกฎ เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงอดิศรอุดมเดช ประสูติแต่หม่อมขาบ สุขสวัสดิ์ ณ อยุธยา ณ วังท้ายวัดพระเชตุพน เมื่อวันอาทิตย์แรม 6 ค่ำ เดือน 11 ปีมะโรง จุลศักราช 1242 ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2423 ต่อมาในปี พ.ศ. 2473 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนา หม่อมเจ้าอลงกฎ สุขสวัสดิ์ เป็น พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า ตามจารึกในพระสุพรรณบัฏว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรกต ครุฑนาม ทรงศักดินา 3000 ตามพระราชกำหนดอย่างพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า ในปี พ.ศ. 2495 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เฉลิมพระยศเป็นพระองค์เจ้าต่างกรม มีพระนามจารึกในพระสุพรรณบัฏว่า พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นอดิศรอุดมศักดิ์ ครุฑนาม ทรงศักดินา 11,000 ตามอย่างธรรมเนียมพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าต่างกรมทั้งปวง และทรงตั้งเจ้ากรมเป็น หมื่นอดิศรอุดมศักดิ์ ถือศักดินา 500 ปลัดกรมเป็น พันบริรักษ์ภูเบศร ถือศักดินา 300 สมุห์บัญชีเป็น พันวิเศษพลขันธ์ ถือศักดินา 200 พลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นอดิศรอุดมศักดิ์ ได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ราชการสนองคุณมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จออกไปจัดระเบียบกองทหารสำหรับประจำรักษาหัวเมืองมณฑลภาคพายัพ ตามพระบรมราโชบาย เพื่อรักษาความปลอดภัยพระราชอาณาจักร อันเป็นผลสืบเนื่องจากการก่อความไม่สงบของพวกงิ้วในภาคเหนือ จนได้ดำรงพระยศ และพระตำแหน่งเป็นนายพลตรี ผู้บัญชาการกองพลที่ 7 มณฑลพิษณุโลก ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นแม่ทัพกองที่ 2 และนายพลโท แม่ทัพกองทัพน้อยทหารบกที่ 2 ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ย้ายกลับเข้ามาที่พระนคร เพื่อให้ทรงเป็นจเรทหารบก เสนาธิการทหารบก และรองเสนาบดีกระทรวงกลาโหม จนกระทั่งพ้นจากหน้าที่ราชการ เมื่อคณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดิน ดำรงพระฐานะเป็นนายทหารนอกราชการ และนายทหารพ้นราชการ อยู่นานถึง 15 ปี จนกระทั่ง พ.ศ. 2490 ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จึงทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้กลับมารับราชการสนองพระราชภาระงานฝ่ายพระมหากษัตริย์ ให้ทรงดำรงตำแหน่งต่างๆ คือ อภิรัฐมนตรี คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ องคมนตรี และประธานองคมนตรี และทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรี ในวันที่ 13 มีนาคม ถึง 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2494 ทรงดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2492 แทนพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยราชพฤทธิยากร ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และทรงดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรี จนถึงวันที่รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวถูกยกเลิกโดยคณะราษฎร พลเอก พลเรือโท พระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นอดิศรอุดมศักดิ์ ประชวรด้วยพระโรคไข้ไทฟอยด์ โดยมีพระอาการหนักจนถึงสิ้นพระชนม์ ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ในวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2495 สิริพระชันษา 72 ปี 1 เดือน 26 วัน พระราชทานเพลิงพระศพเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2496 ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร